กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็จะมาเล่นนะผมหรือว่าเล่นในวิธีการของผมนะหรือว่าเรียกว่าเดินเงินนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจในวิธีการเดินเงินของผมนะก็ติดตามหรือว่า เข้ากลุ่มอะไรต่างๆได้นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งอะไรไว้ให้นะครับผมทาง LINE แอดนะ แล้วก็การเดินเงินของผมนั้นนะผมจะเรียกว่ามันมีความเสี่ยงที่สูงนะครับผม ผมจะบอกไว้ในทุกๆคลิปเลยนะว่าการเดินเงินของผมนั้นมีความเสี่ยงที่สูงมากๆ แล้วก็เงินทุนของผมนั้นนะผมก็มีหนาด้วยนะถ้าใครมีไม่ค่อยหนาก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผม แต่ว่าเงินทุนของผมนั้นมีหนานะผมเลยกล้าได้กล้าเสียนะแล้วก็มั่นใจในฝีมือของตัวเองมากขึ้นนะครับผม สำหรับเงินที่เอามาเล่นนี้นะผมไม่ใช่เงินของผมนะแต่ผมมีเปอร์เซ็นต์ส่วนได้ส่วนเสียนะผมกับเงินตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะฝากไว้ด้วยไม่ใช่มาเล่นโชว์แบบฟรีๆนะแบบไร้เหตุผลไร้ความหมายอันนี้ผมไม่ทำนะผมไม่ได้เงินผมไม่ทำนะ อันนี้ก็ต้องขอแจ้งไว้ด้วยโอเคก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าการเดินเงินของผมนั้นอาจจะแปลก กว่าคนอื่นนะผมการเดินเงินของแต่ละท่านนะผมอาจจะไม่เหมือนกันนะในหน้าที่นี้นะครับผมก็ต้องขอบอกเลยเรื่องสูตรอะไรพวกนี้แม่งพูดทุกคลิปนะผมเบื่อและไม่พูดดีกว่าวันนี้นะผมวันนี้ก็จะจัด นะครับผมจัดเลยแบบรวบรัดนะครับผมการเดินเงินของผมอาจจะแปลกกว่าคนอื่นนิดหน่อยสำหรับตัวของผมแล้วนะเวลาเลือกห้องนะผมเลือกห้องก็จะ ดูจากสาวแจกไพ่นะผมไม่ค่อยดูจาก เค้าไพ่สักเท่าไหร่นะ ผมจะเลือกจากสาวแจกไพ่นะผมแต่ถ้าดูแล้วสาวแจกไพ่ไม่เข้าตานะผมก็จะดูจากเค้าไพ่เป็นบางครั้งนะ แต่ส่วนมากจะดูจากสาวแจกไพ่นะผมวันนี้ก็จะไปที่ห้อง5แล้วกัน อ่ะกดไปเลยนะผมไม่รอช้านะเดี๋ยวรอเปิดนี้ก่อนนะผมวันนี้มากับสาวอวบนะผมคนอย่างชอบเลย แน่นตับนะครับผม น่ารักเชียร์เดี๋ยวเราเปิดนี้ก่อนละกันนะผมก่อนที่จะไปเริ่มไม้แรกนะวันนี้แม่งไม่ค่อยพูดเยอะนะผม แล้วก็การเดินเงินของแต่ละคนนะผมบางคนอาจจะดูเค้าไพ่เก่งนะเวลาเลือกห้องนะผม <coughs> และบางคนอาจจะเล่นเก่งแบบแบบคล้ายๆขั้นกับคำว่าเรียกว่าเซียนนะแต่ผมไม่ได้เป็นเซียนอะไรทั้งนั้นนะผมไม่ได้เป็นเซียนอะไรทั้งนั้นเลยนะ ก็คือผู้เล่นทั่วๆไปนะผมแต่ว่าเหมือนรับจ้างมาเล่นน่ะแล้วก็อัดคลิปนะผมอัดคลิปลงประมาณนั้น รับจ้างเงินเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะผมถ้าผมเล่นบวกผมก็บวกนะผมก็รับเงินนะผมแต่วันไหนถ้า ไม่บวกก็เข้าเนื้ออยู่เป็นเล็กน้อยนะผมอันนี้ก็จะฝากไว้ให้คิดนะไม่ใช่ว่ามาเล่นโชว์ไม่ใช่เงินของตัวเองนู้นอย่างนี้นะผม อันนั้นมันก็จริงนะแต่ผมมีเปอร์เซ็นต์ส่วนได้ส่วนเสียนะครับผม โอเคนะผมเปิดมาครับผมไม้แรกของเรา รอบแรกหรือว่าไม้แรกนะผมขอลงไปที่ Banker แล้วกันนะ จัดไปนะผมลงไปที่ Banker แล้วกัน ลงไปที่ Banker แล้วกัน ไม้แรกนะผมมาลุ้นกันนะผมจะหมู่หรือจ่าโอเคครับผมไม่ป๊อกรอบนี้จะป๊อกรอบไหนเอาจริง เปิดใบที่2กงมาแล้วนะผมกงเข้าแน่นอนโอเคครับผมไม้แรกป๊อก9นะผมแดกไปนะ แต่ถ้าแดกติดต่อกันหรือว่ากินติดต่อกันประมาณ3ไม้ขึ้นนะผมจะเลิกทันทีนะผมประมาณ3ไม้4ไม้นะจะเลิกนะเพราะว่าเดี๋ยวดวงมันจะกุดนะผมวันนี้ขอบอกเลยเพราะว่าดวงแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ กดไปนะผมไม้ที่2ก็ยังย้ำที่ player เอ้ย banker นะครับผม ย้ำไปย้ำไป มาดูกันไม้ที่2นะครับผม เปิดมายังไง หัว6นะครับผม player หัว6นะไม่เป็นไร มาลุ้นใบที่2โอ้โหโดนป๊อก9อ่ะเฮ้ย เจ้ากันไปโอ้โหโดน5แต้มนะผมไอ้เหี้ยเย็ดเป็ด มาแล้วรู้ทางแล้วนะผมออกสลับแล้วนะ จะขึ้นเป็นเขาไพ่หน้าปิงปองหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันไม้นี้เลยนะผม ไม้ที่2โดนแดกนะผมไปต่อไม้ที่3ทบไปนะผมการเดินเงินก็เขาเรียกว่าเสีย1ทบ2เสีย2ทบ4นะครับผมเสีย4ทบ8นะ อันนี้ก็จะฝากไว้นะผมการเดินเงินของแต่ละคน บางคนอาจจะใส่เท่าเดิมนะถ้าเสีย1ไม้เอาให้เท่าทุนก่อนนะครับผมแต่ผมจะเอาแบบขึ้นเป็นกำไรไปเลยนะครับผม เปิดมายังไง หัว9นะผมสวยๆ โก่งมาแน่นอนนะผมใบนี้ ยังไงครับผมป๊อก9ครับผมสวยงาม มาไปต่อนะผมไม้ที่4นะสำหรับไม้ที่4จะลงไปที่ player นะครับผม แม่ มั่นใจนะผมมั่นใจก็ใส่ไปเลยแล้วกันมั่นใจ อย่าไปกลัวนะครับผม เงินเดิมพันห้องนี้ถือว่าขึ้นช้านะผมปกตินี่มันจะขึ้นแบบพึบพับพึบพับเลยนะ ไพ่ก็ใกล้จะหมดนะผมว่าน่าจะจบแต่น่าจะจบห้องนี้แหละ ไม้นี้เป็นไม้ที่4นะครับผม ไปเปิดมาแม่สาว แต่หน้าสวยนะผม หัว7กับกงว่ะ8 9ไป5แต้มนะผมตัวเลขเข้า5กับ5เจ้ากันไปเจ้าหรือเปล่า9หลังนะครับผมสู้ดี มาดีอีเวนสมน้ำหน้านะผม โอ้โหนอๆนะผมตอนนี้กำไรแล้วนะไปลุยต่ออีกไม้แล้วกันนะ <coughs> ลุยต่ออีกไม้แล้วกันนะครับผม เป็นไม้สุดท้ายนะผมถ้าไม้นี้แดกก็เลิกนะแต่ถ้าไม่แดกทบไปนะครับผม <coughs> นี่ล่อไปประมาณ5ไม้นะผม5ไม้6ไม้นะประมาณนั้น นับ1นับ0นะผมโอเค เงินเดิมพันห้องนี้ค่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อกี้แม่งมีไม่ถึง600,000นะผมตรงนี้มี700,000ละ อ่ะหัว1กับหัว1นะผม เอาดิ6แต้ม7 8โอ้โห9มาไอสัตว์7มาครับผมโอเคเลิกทันทีนะผม7หลังเว้ย เฮ้ยเอาว่ะวันนี้แม่งกำลังมานะผมโอเควันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผมวันนี้กำไรแล้วนะ กำไรอาจจะไม่มากนะผมแต่ก็กำไรนะประมาณ11,000ประมาณ 19,000 นะผมกำไร ความมาไม่นานนะวันนี้มาไม่ถึง10นาทีนะผมพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันค่อยๆปั้นไปทีละนิดนะผม <coughs> เอ้ย ไม่ใช่ได้ 19,000 แบบ 29,000 นะขออภัยดูผิดโอเควันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะอยากจะมาเล่นด้วยกันหรือว่าอยากจะมาเล่นเว็บเดียวกันหรือว่าต้องการกลุ่มนำเล่นนะผมก็จะทิ้งไลน์แอดให้ไว้ณที่นี้แล้วกันสำหรับ LINE แอดนั้นนะผมก็แอด MM88 นะครับผมแอดเข้าไปสอบถามหรือว่าจะสมัครหรือว่าต้องการกลุ่มนำเล่นก็สามารถจบในหน้าที่นั้นที่เดียวได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนนะผมก็กราบสวัสดีครับ